ประเพณี ทำลายบุญทำลายกุศลของตัวเอง ถ้ามีในหลักคำสอนเราก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกลูกเนี่ยนี่มันไม่มี ทำบุญให้กับพระพุทธเจ้าแต่ว่าทำบุญให้กับพระธรรมว่าทำบุญให้กับพระสงฆ์ เราจะได้บุญมากได้อานิสงส์มากเห็นไหมเราก็บัญญัติขึ้น เบิกพระเนตรพระพุทธรูปจะได้บุญมากได้อานิสงส์มาก สร้างพระพุทธรูปก็จะได้บุญมากได้อานิสงส์มากอยู่ในพระสูตรไหนล่ะ หรือพระแม่กุจารบุคคลจะว่ายังไง ปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าเท่านั้นเลิศประเสริฐจนประมาณไม่ได้ นี่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนี่ นั่นองค์ท่านนี่พูดเป็นความจากความจริงนะแต่โลกรับไม่ได้ ถ้าใครไปเบิกพระเนตรพระพุทธเจ้าแกะหูแกะตาพระพุทธเจ้ามันจะตกนรกทั้งหมดทั้งพระเถรเณรชีวสุติกา ไปฟังเทศน์หลวงปู่ลาดเขมประตูผู้เจ้าก่อย ฟังจี ปู่ลาดเขมประตูวัดปู่เจ้าก็ท่านเปรียบจะเหมือนเขียงรองเท้าหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านเทศไว้นี่ฟังแล้วมันกินใจถึงใจจริงๆ มาจากพระสูตรไหนล่ะว่า ไปแกะหูแกะตาพระพุทธรูปพระพุทธเจ้ามีแต่ตกนรกหมดนั่นแหละ ให้ฟังเทศหลวงปู่ล่าเขมาประตูผู้เจ้าก็ถึงใจไหมล่ะ พวกเราไม่ได้ฟังนี่มันบัญญัติขึ้นหมดนี่ เอาพระพุทธรูป เอาไปแก้กรรม บูชาพระพุทธรูป เอาไปถวายครูบาอาจารย์กรรมก็จะได้หมดได้สิ้น มาจากพระสูตรไหนล่ะ นั่นพิจารณาเอาที่มาจากพระสูตรไหนล่ะ พระเจ้าบัญญัติไว้เลยว่า เอาพระพุทธรูป ไปถวายครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้หรือวัดนั้นวัดนี้ กรรมเก่าในอดีตจะถูกลบล้าง กรรมในปัจจุบันก็จะถูกลบล้าง นี่พวกเรามันบัญญัติขึ้นใหม่หมดเลย เหมือนเป็นการทำลายศาสนาทำสังคายนาใหม่ดีไหม ถ้าว่าผมผิดทำสังคายนาใหม่ดีไหม ใครผิดใครถูก มันจะได้รู้ว่า หลักคำสอนที่แท้ของพระเจ้าเป็นยังไง อันนี้ลบล้างไปหมดเลย เบิกพระเนตรพุทธเจ้าได้บุญมากได้อานิสงส์มาก กรรมเก่าในอดีตชาติจะถูกลบล้าง ดูสิบัญญัติขึ้น กรรมในปัจจุบันก็จะถูกลบล้าง เวลาเวียนว่ายตายเกิดก็จะไม่เข้าสู่ทุคติภูมิ จะมีแต่สุคติภูมิไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไม่ตกนรกหมกไหมอีกไม่เป็นสัตว์เดรัจฉานอีก ไม่เป็นเปรตไม่เป็นอสุรกาย สมบัติแห่งสุคติภูมิทั้งนั้นเลยว่า มาจากพระสูตรไหนล่ะ ตราบใดที่ยังไม่ บรรลุมรรคผลขั้นต้นโสดาบันย่อมที่จะตกนรกนั่น โสดาบันเท่านั้นไม่ตกนรก ไม่มีชาติที่8อีก3ชาติชาติเดียวเข้าสู่มหาปรินิพพานเลย นั่นคือหลักคำสอน ไม่ได้มีนี่บอกว่าเบิกพระเนตรพุทธเจ้าแล้วจะไม่ตกนรก อยู่ในพระสูตรไหนล่ะหรือท่านมหาว่าไง ถ้าว่าผมผิดก็ทำสังฆนาใหม่ดีไหมล่ะ นี่บางจริงบางอย่างเป็นการประมาทพระพุทธเจ้าผมก็ไม่เล่นด้วย ผมกล้าพูดนะ ผมไม่ยอมไม่หมวยให้คณะให้ครูบาอาจารย์หรืออุบาสกอุบาสิกาทำลายศาสนาหรอก ตราบใดที่หลวงปู่หลวงตารูปนี้ยังมีชีวิตอยู่ ทำเท่าที่จะทำได้นั่นแหละ ผมไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชไม่มีอานุภาพหรอก หลวงปู่หลวงตารูปนี้ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชไม่มีอานุภาพก็เป็นปุถุชนผู้ที่หนาด้วยกิเลสแต่เคารพพระพุทธเจ้าเคารพธรรมเคารพวินัย พอต้องการเป็นพระอรหันต์นี่ต้องปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเท่านั้นจึงจะสามารถทรงมรรคทรงผลได้ ไม่ใช่ปฏิบัติตามหลัก ความรู้สึกนึกคิดของตัวเองหรือของครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ต่อกันมา ยกเว้นครูบาอาจารย์รูปนั้นรูปนี้ท่านทรงธรรมทรงวินัย อยู่ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่เสากันตสีโลอย่างนั้น หรือจะเอายังไงมาคุยกัน หรือจะเอายังไงเรามาเทศพูดกัน ถ้าไม่เอาหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามาใช่ไหมล่ะ มันก็ต่อไปต่อไปดังที่ลูกเห็น